'Cause I love me, I love me, I love me, I love myself anyway.
Breaking all the
สวัสดีค่ะทุกคน อยู่กับช่อง penonepen Channel นะคะ วันนี้เพนนำเสนอผลไม้พื้นเมืองของประเทศเม็กซิโกนะคะ นั่นก็คืออะโวคาโดค่ะ ผลของอะโวคาโดนะคะ สายพันธุ์ 034 ค่ะ โดยปกติแล้วนะคะ ผลไม้ทั่วไปส่วนใหญ่จะให้คาร์โบไฮเดรตนะคะ แต่อะโวคาโดเป็นผลไม้ที่มีไขมันดีในปริมาณสูงมากๆเลยค่ะ ซึ่งจัดเป็นซุปเปอร์ฟู้ดเพราะมีประโยชน์กับร่างกายมากๆเลยค่ะ ไขมันที่ว่านี้คือกรดไขมันไม่อิ่มตัวนะคะ ช่วยลดไขมันเลวนะคะในเลือด ลดความเสี่ยงการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาปอกอะโวคาโดกันเลยค่ะ อะโวคาโดนะคะ เป็นผลไม้ต่างเมือง ผลไม้พื้นเมืองของประเทศเม็กซิโกนะคะ เป็นที่นิยมในหมู่คนรักสุขภาพทั่วโลกเลยค่ะ มีวิตามินและแร่ธาตุที่ให้คุณประโยชน์แก่ร่างกายมากมายเลยค่ะ เราจะมาพูดถึงประโยชน์ของอะโวคาโดประมาณ 10 อย่างนะคะ 1. ช่วยลดน้ำหนักค่ะ 2. โปรตีนสูงนะคะ 3. ลดความเสี่ยงโรคหัวใจนะคะ 4. ลดน้ำตาลค่ะ 5. ป้องกันโรคปากนกกระจอก และลดอาการเหน็บชานะคะ แล้วก็ 6. บำรุงสายตาค่ะ 7. ต้านสารอนุมูลอิสระนะคะ 8. ป้องกันหวัดค่ะ 9. คงความเยาว์วัยนะคะ 10. บำรุงผิวและเส้นผมค่ะ ใครอยากสุขภาพดีมาทานอะโวคาโดกันนะคะ อร่อยและมีประโยชน์มากมายเลยค่ะ อะโวคาโดช่วงนี้ราคาก็ไม่ค่อยแพงนะคะ โลละ 70 บาทค่ะ มีประโยชน์มากมาย เรานำผลอะโวคาโดมาผ่าตรงกลางนะคะ แล้วก็ลอกเปลือกออกค่ะ ก็หั่นเป็นชิ้นๆนะคะ ได้ประมาณนี้ค่ะ วิธีหั่นอะโวคาโดแล้วแต่สะดวกนะคะ ใครจะหั่นแบบไหนจะทำแบบไหนก็ได้นะคะ แต่เราทำประมาณนี้ค่ะ ลองชมกันดูนะคะทุกคน ส่วนเม็ดอะโวคาโดเราอย่าไปทิ้งนะคะ เรานำมาเพาะได้ค่ะ เราปอกใส่จานก็ได้ประมาณนี้นะคะ จะทานแบบสดๆเลยก็ได้ค่ะ หรือว่าเราจะนำน้ำผึ้งมาราดก็อร่อยอีกแบบนะคะ ตามใจชอบเลยค่ะ วันนี้เราทานสองแบบเลยนะคะ ทานกับน้ำผึ้งก็อร่อยมากๆเลยค่ะ ทานแบบไม่ใส่น้ำผึ้งก็อร่อยอีกแบบค่ะ เราใช้น้ำผึ้งของสวนจิตรลดานะคะ ค่ะ ดูหน้าตาน่าทานมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
Is it cool that I said all that? Is it too soon to do this yet? 'Cause I know that it's